สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสายๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมรองเท้านารีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่บานมา 3 วันแล้วนะครับ ดอกของเขาสวยงามมากๆเลยครับ ฟอร์มดอกกลมสวยนะครับ มีลายจุดแน่นสีเข้มๆเลยครับ ต้นนี้นะครับเป็นรองเท้านารีเกรยี่นะครับ รองเท้านารีเกรยี่คือลูกผสมป่าตามธรรมชาติระหว่างรองเท้านารีเหลืองตรังกับขาวสตูลนะครับ ลูกผสมป่าตามธรรมชาตินะครับ จะเรียกว่ารองเท้านารีเกรยี่ครับ ดูเผินๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ รองเท้านารีดอกนี้นะครับ อาจจะเหมือนหรือคล้ายกับเหลืองตรังมากๆนะครับ แต่ต้นนี้เขาเป็นลูกผสมป่านะครับ ไม่ใช่รองเท้านารีเหลืองตรังตัวแท้นะครับ สังเกตลักษณะลายของดอกนะครับ เหลืองตรังจะต้องมีลายที่ชัดและเป็นเส้นเรียงต่อกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ส่วน ปลายกลีบดอกนะครับต้นนี้จะมีลายจุดประกระจายทั่วนะครับ เนื่องจากได้รับ ยีนที่เป็นพันธุกรรมของขาวสตูลนะครับ ขาวสตูลจะมีลายจุดประกระจายไม่เป็นเส้นนะครับ อีกประการหนึ่งที่นำมาพิจารณานะครับ คือ ก้านช่อดอกนะครับ สังเกตก้านช่อดอกของต้นนี้นะครับ จะค่อนข้างยาวกว่าเหลืองตรังตัวปกติมากนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะของรองเท้าลีขาวสตูลนะครับ ที่มีช่อดอกยาวแบบนี้ครับ ที่สำคัญที่สุดในการนำมาพิจารณานะครับ คือ สังเกตตรงกลางดอกนะครับ ที่เป็นจุดสีเหลืองๆนะครับ จะเรียกว่าโล่นะครับ ซึ่งโล่จะเป็นจุดตายหรือจุดสำคัญในการพิจารณาถึงพันธุกรรมนะครับ ว่าเขามีลักษณะเป็นลูกผสมหรือว่าเป็นพันธุ์แท้นะครับ โดยปกติเหลืองตรังนะครับ โล่ก็จะเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองจางๆนะครับ จะเป็นสีเหลืองที่ชิดติดกันเล็กๆนะครับ แต่ลักษณะโล่ของขาวสตูลนะครับ จะเป็นโล่ที่เป็นสีเหลืองเข้มใหญ่เลยครับ สามารถแบ่งชัดเจนเป็น2อันนะครับ เป็นสีเหลืองๆครับ ซึ่งเป็นลักษณะที่เด่นของขาวสตูลนะครับ ดังนั้นลูกผสมที่มียีนของขาวสตูลนะครับ จะมีโล่ที่เป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นจึงสังเกตได้ว่าลักษณะของรองเท้านารีต้นนี้นะครับ เป็นลูกผสมป่านะครับ จะไม่ใช่เหลืองตรังตัวแท้นะครับ ลองฝึกสังเกตนะครับต้นนี้จะเป็นรองเท้านารีขาวสตูลนะครับ เป็นขาวสตูลตัวแท้ตามธรรมชาตินะครับ ลักษณะ โล่นะครับที่อยู่ตรงกลางดอกสีเหลืองๆครับ จะมีลักษณะที่เป็นสีเหลืองใหญ่นะครับ ชัดเจนแบ่งเป็น2อันติดกันนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะสำคัญของรองเท้านารีขาวสตูลนะครับ ซึ่งเมื่อเขาผสมกันตามธรรมชาตินะครับ เนื่องจาก พื้นที่ถิ่นอาศัยของเขาจะอยู่ปะปนกันนะครับ ระหว่างขาวสตูลกับเหลืองตรังครับ แต่เมื่อเขาผสมกันนะครับ ลูกที่ออกมาก็จะมีลักษณะโล่ที่คล้ายกับขาวสตูลนะครับ เนื่องจากเป็นยีนเด่นนะครับ สังเกตลักษณะโล่ของขาวสตูลไว้เยอะๆนะครับ เวลานำไปพิจารณาถึงลูกผสมหรือตัวแท้นะครับ เราสามารถพิจารณาได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับ เป็น เหลืองตรังพันธุ์แท้นะครับ เป็นไม้จากจังหวัดพังงานะครับ สังเกตจุดกลางดอกหรือโล่ของเขานะครับ จะเป็นสีเหลืองจางๆนะครับ และติดกันจะไม่ชัดเจนเหมือนกับขาวสตูลนะครับ จะกลมมนไม่แยกออกจากกันนะครับ และจะมีลายจุดปะเล็กๆนะครับปะปนอยู่ในโล่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะความหลากหลายของรองเท้ารีเหลืองตรังนะครับ แต่หากสังเกตต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นลูกผสมป่าตามธรรมชาติหรือ Greyi นะครับ โล่ของเขาจะเป็นสีเหลืองใหญ่เลยครับ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นนะครับของขาวสตูลนะครับ ซึ่งเมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ ต้นนี้จะเป็นรองเท้านารี Greyi นะครับเป็น Greyi ลูกผสมป่าตามธรรมชาตินะครับ ต้นนี้ถือว่ามีฟอร์มดอกที่สวยมากๆนะครับ เป็นไม้กอใหญ่นะครับ ด้านหลังเขากำลังตูมอยู่อีก2ดอกนะครับ ใบของเขาเป็นสีดำเลยครับ ใบดำเข้มๆเลยครับ ลายจุดปะน้อย ซึ่งในป่าตามธรรมชาตินะครับ ก็จะพบเจอลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะพบเจอได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับลูกผสมป่านะครับ ซึ่งลักษณะ Greyi นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับ การผสมข้ามชั้นนะครับ เช่นในป่าตามธรรมชาตินะครับ เขาก็จะมีลูกผสม Greyi ที่ผสมทับกันไปมาหลายชั้นนะครับ บางต้นอาจจะได้ลักษณะเหลืองตรังมาเยอะ หรือได้ลักษณะของขาวสตูลมาเยอะนะครับ ก็เป็นความหลากหลายของไม้ป่านะครับ ในการสะสมครับ ผู้ที่สะสมไม้ป่านะครับ จะได้ลุ้นถึงลูกผสมหรือพันธุ์แท้นะครับ ก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนตัวผมก็จะ สะสมไม้ป่าแท้นะครับ ความหลากหลายของเขาเยอะมากๆครับ ตัวนี้ก็เป็น Greyi ที่ฟอร์มสวยนะครับ สวยมากๆเลยครับ ตั้งแต่ผมเก็บสะสมมาครับต้นนี้ถือว่าฟอร์มสวยที่สุดเลยครับ ฟอร์มดอกกลมเหมือนกับเหลืองตรังเลยครับ ลักษณะเหลืองตรังจะเยอะมากๆนะครับต้นนี้แต่ก้านดอกจะยาวนะครับ ลองหัดสังเกตฝึกสังเกตแยกแยะดูนะครับสำหรับผู้ที่สะสมนะครับ หัดสังเกตไปเรื่อยๆนะครับ ไม่นานเราก็จะแยกได้ถึงสายพันธุ์ของเขานะครับ วันนี้ ต้นนี้นะครับเป็น รองเท้านารีฟอร์มกอนะครับ เป็นรองเท้านารีเหลืองตรังนะครับ แต่เป็นไม้จากแหล่งจังหวัดพังงานะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเป็นเหลืองตรังหรือว่าเหลืองพังงานะครับ เนื่องจากไม้จากแหล่งนี้นะครับ ผมได้มาทั้งเป็นเหลืองตรังและพังงานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ